สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาเยี่ยมพอลำไย พ่น ยาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ยาฆ่าแมลงกะฮอร์โมน บำรุงต้น แล้วก็ พ่นไปแล้วได้อาทิตย์หนึ่ง ดอก ไอ้ใบนะครับ ใบงามอยู่ อันนี้รอบ ต่อไปก็ ฉีดยาฆ่าแมลงอยู่ อันนี้มันมาเยี่ยมพอ แต่ใบอ่อนนะ โอ้งามนะ อันนี้ต้นนี้ก็ บักไข่ ออกเถอะกำลังจะออกเดียวนี่อยู่นะ ออกมาหลงเปิ้น อันนี้ต้นนี้ก็บอกให้มีหน่อยนะ ออก เจ้าใบ เริ่มแทงออกมาไปเดียว นี่เนาะ เริ่มออกไปเดียว ออกล่า หน่อยเนาะ ก็ยา ปุ๋ยก็ใส่ให้ วันเดียวกันนะ อะไรบน นี่สองต้นนี่ก็เหมือนกันนี่ บักค่อยมีหน่อยเนาะ ไปพอต้นปุ่นเนาะ โอ้ปุ่นงาม ใบอ่อนดู ครับ เอาแต่มาพอใบได้งามเนาะ รุ่นนี้ออกมางาม ฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้ว ดอกงามอยู่ ใบเนาะ ไม่ใช่ดอกใบ <laughs> ดอก ยังบ่ออกเด้อบ่ได้พ่นสารเด้อนะ <laughs> อันนี้ก็ ต้น ต่อไปก็จะได้หื้อปุ๋ย รอบสองเนาะ อันนี้ มันเยี่ยมพอว่าจะได้ถ้ามี แมงมี อันอย่างนี้ก็จะได้พ่นยาฆ่าแมลงอยู่ อันนี้บ่มีจ้ะ ใบงาม เพราะว่าฉีดไปแล้วเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่ งามอยู่ ฉีดยาฆ่าแมลงฉีด ไอ้เนี่ยก็ฮอร์โมน ผสม จับใบเนาะ ก่อนต้อง ฉีดเป็นระยะระยะเนาะ มันต้องมาพอว่าไอ้แมงมันจะมากินใบอะไรอย่างนี้ก่อน ถ้าบ่มีก็บ่ฉีดเนี่ย เราดูก่อนเนาะ โอ้วันนี้มัน พอมาลำไยได้หน่อตัว หน่อไม้ครับหน่อไม้ไร่เนาะ หน่อใหญ่ โอ้เดี๋ยวนี้เก็บหน่อกัน เนาะ โอ้ นี่เนาะ หน่อไม้ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้นี้หวาน ลามเหลือ หน่อไม้ที่ปลูกที่บ้านเนาะ มีนักอยู่ นี่ก็แม่น หน่อไม้ โอ้โห เก็บหน่อไม้โดย เดี๋ยวแมลงนี่จะไปต้มหน่อ ไปสับแผ่นบางๆก็ได้ แล้วก็ มาชุบแป้งข้าวเจ้าทอดน้ำมันเนาะ ตามดี ได้หลายหน่อ มีอยู่ โอ้ หน่อใหญ่นะใหญ่ เนี่ย หน่อไม้อะไรหน่อไม้ป่า เห็นเนาะ หน่อไม้ไร่ อันนี้หวาน ผู้มีหน่อหนึ่ง ออกตามธรรมชาติเนาะ จะออกฤดูนี้ ฝนนักหน่อยก็จะออก ถ้าฝนตกเช้าก็ออกเช้าหน่อย คลิปนี้ก็ นี่ก็เด้อ น้อง กดติดตามกด แชร์กด Subscribe เนาะหน่อไม้ มาพอลำไยแล้วได้หน่อไม้โดย <laughs> ได้สองต่อ <laughs> กดติดตามด้วยเนอะ สวัสดีครับ